ถ้าเราพูดถึงจักรวรรดิโรมันครับนี่คืออารยธรรมเก่าแก่ที่ให้กำเนิดอะไรหลายต่อหลายอย่างที่เราใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ถนนอายุ 2,000 ปีที่คุณภาพดีกว่าถนนหน้าปากซอยบ้านเรา กฎหมายที่เป็นรากฐานของหลายๆกฎหมายที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก ระบบประปาและห้องน้ำที่ทำให้การอาบน้ำและสุขอนามัยในช่องปากเป็นเรื่องสำคัญ นี่ทำให้ชาวโรมันคิดค้นน้ำยาบ้วนปากสีเหลืองทองจากธรรมชาติ 100% ขึ้นมาใช้กันครับตอนเราเรียนประวัติศาสตร์มัธยมครับเราน่าจะได้เห็นชื่อของบุคคลสำคัญของยุคนี้ผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง จูเลียส ซีซ่า ออกัสตัส เนโร คอนสแตนติน และอีกหลายๆคนที่ผมนึกชื่อไม่ออกเพราะตอนนั้นผมไม่ตั้งใจเรียน คนเหล่านี้ครับคือบุคคลสำคัญที่ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่นี้ แต่ว่ายังมีอีกตัวตนหนึ่งครับที่ถูกประวัติศาสตร์ลืมเลือนไป นี่คือผู้ที่ตัดสินแนวทางของประเทศว่าประเทศจะไปทางไหน ตัดสินว่าผลของสงครามมันจะออกมาเป็นยังไง นี่คือตัวตนที่ควบคุมการตัดสินใจสำคัญต่างๆ ในหน้าประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นครับ ตัวตนที่ว่านี้คือไก่ครับ แล้วไก่ทอดที่เรากินกันทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวละครที่ควบคุมหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่มนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยมีเหมือนกันครับ คือการเอาความเชื่อต่างๆ เข้ามาปะปนกับหลายๆกิจวัตรในชีวิตประจำวัน ป่วยเป็นโรคปริศนาแปลว่าโดนของโดนสาปโดนมนต์ดำนี่จะต้องเป็นฝีมือของแม่มดแน่ๆถ้าเกิดว่าเห็นแมวดำตัดหน้า นี่จะต้องเป็นลางร้าย พายุเข้าแปลว่าเทพอาจจะกำลังพิโรธเด็กที่เกิดมาพิกลพิการแปลว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ นี่คือปีศาจแฟรี่ปลอมตัวมา พอนึกออกเนาะการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันของผู้คนในแต่ละยุคสมัยครับก็จะได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อของยุคนั้นๆจักรวรรดิโรมันก็เช่นกันครับเขามีความเชื่อที่ว่าทุกอย่างที่เห็นได้ในธรรมชาติล้วนเป็นสัญญาณล้วนเป็นลางบอกเหตุจากเทพเจ้าทั้งสิ้นครับตามตำนานของจักรวรรดิโรมันครับเขาว่ากันว่าสองพี่น้องโรมิลัสกับเลมุสกำลังเถียงกันครับว่าเราจะสร้างอาณาจักรของเราตรงไหนดีคนพี่อยากให้สร้างบนเนินเขาอันหนึ่งคนน้องอยากได้อีกเนินหนึ่งเอางี้แล้วกันให้จูปิเตอร์เทพแห่งท้องฟ้าช่วยเลือกให้แล้วกัน เนินไหนมีนกบินออกมามากที่สุดเนินนั้นแหละคือเมืองใหม่ของเราด้วยความที่นกเป็นสัตว์แห่งท้องฟ้าครับเปรียบได้เหมือนเป็นผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเทพจูปิเตอร์ สองพี่น้องก็นั่งรอครับเนินของเลมุสมีนกบินออกมา6ตัวเนินของโรมิลัสมีนกบินออกมา12ตัวเพราะฉะนั้นครับอาณาจักรโรมันก็เลยได้ตั้งบนเนินของโรมิลัสและก็ได้ชื่อมาจากคนคนนี้นี่เองนี่คือจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้สัตว์ปีกกลายเป็นผู้ส่งสารพระเจ้าที่มีบทบาทในการตัดสินใจและการทำนายเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันของชาวโรมันโอเค คือสัตว์ปีกเข้าใจได้คำถามคือทำไมต้องเป็นไก่ ด้วยความที่ในบรรดาสัตว์ปีกทั้งหลายครับ ไก่เป็นสัตว์ที่บินหนีมนุษย์ไปไหนไม่ได้ไกลครับ เหมาะแก่การจับมาเลี้ยงไว้เป็นเทพยากร เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่สามารถเรียกใช้ได้ง่าย ๆ เวลามีเรื่องสำคัญสำคัญต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายในการบริหารประเทศ หรือว่าการทหารก็ตาม เกิดอาชีพที่ชื่อว่า Porrarius ขึ้นมาครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือนักบวชแห่งไก่ศักดิ์สิทธิ์ หน้าที่ของเขาครับคือคอยดูแลไก่ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมการทำนายต่างๆ วิธีการทำนายดวงชะตาของแต่ละอย่างก็ไม่มีอะไรมากครับ ไก่จะโดนจับอดข้าวอยู่พักหนึ่งครับ ก่อนจะเกิดการตัดสินใจอีเวนต์สำคัญต่างๆ ในประเทศ พอถึงเวลาอันสมควร Porrarius ก็จะให้อาหารไก่ที่กำลังหิวโหยครับ ถ้าไก่กินข้าว นั่นคือรางดี ถ้าไก่ไม่ยอมกินข้าว นั่นคือรางร้าย ฟ้าดินไม่เป็นใจ ความหายนะจะบังเกิด ก็ แค่นั้นแหละ แน่นอนครับว่ามันก็จะมีทั้งคนที่เขาเชื่อ แล้วก็คนที่ไม่เชื่อ ย้อนไปแถวๆช่วง 264 ปีก่อนคริสตกาลครับ ตอนนั้นมีสงครามที่ชื่อว่า Punic War พวกโรมันกับพวกคาร์เทจเขาตีกันครับ นี่คือสงครามระหว่างสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ครับ พวกคาร์เทจมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น เขาเป็นผู้นำในด้านการเดินเรือและก็การค้าแห่งยุคสมัย แต่ว่าพวกโรมันก็มีไพ่ตายของตัวเองเหมือนกันครับ ถึงแม้เขาจะเดินเรือเก่งไม่เท่าพวกคาร์เทจก็ตาม แต่เขามีความสามารถทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัยกว่า และก็กลยุทธ์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ความก้าวหน้าทางวิศวกรรมอันนี้ครับทำให้พวกโรมันเริ่มต่อกรกับพวกคาร์เทจได้ หนึ่งในนั้นครับคือกองเรือ 123 ลำ ที่นำโดยนายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Publius Claudius Pulcher เอาเป็นว่าเรียกเขาว่า Pulcher แล้วกัน เขาคนนี้ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชนครับ แล้วก็ได้รับชัยชนะเหนือพวกคาร์เทจมาหลายต่อหลายครั้ง ตอนนั้นเองครับโรมต้องการจะยึดซิซิลีครับ เขาต้องการจะกวาดล้างอิทธิพลของพวกคาร์เทจให้ออกไปจากดินแดนนี้ให้หมดสิ้น ถ้าพวกโรมันทำสำเร็จนี่จะเป็นการตัดเสบียง และก็ช่องทางทางการค้าสำคัญของพวกคาร์เทจ กองเรือของพอเชอร์ครับสามารถต้อนกองทัพเรือของพวกคาร์เทจให้เข้าไปติดแหงกอยู่ในท่าเรือของตัวเองได้ เขาขังศัตรูไว้ในบ้านของตัวเอง ตอนนี้นายพาวเชอร์เขามี 2 ทางเลือกครับ วิธีแรกครับคือเขาจะปิดล้อมขังศัตรูไว้ในบ้านตัวเองไม่ให้ออกมาได้ นี่เป็นการตัดเสบียงตัดช่องทางการค้า แล้วก็ข่มขวัญศัตรู หรือเขาจะ surprise attack ครับถล่มศัตรูให้ราบคาบ แล้วก็จบสงครามนี้อย่างเท่ๆไปเลยพาวเชอร์อยากเลือกข้อ 2 ครับเขาอยากจะโจมตีกองทัพเรือของเขาชนะพวกคาร์เทจมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็ควรจะไม่ต่างกันปะแน่นอนครับว่าก่อนจะเริ่มการตัดสินใจอะไรสำคัญต่างๆ เขาก็ต้องไปปรึกษาไก่ศักดิ์สิทธิ์บนเรือก่อน ผลออกมาผิดคาดครับ ไก่ไม่ยอมกินข้าว นี่เป็นลางร้ายครับ ผู้ทรงสารพระเจ้าบอกเขาว่าการโจมตีไม่ใช่ทางออก เทพเจ้าไม่เป็นใจ ศัตรูก็จนมุมอยู่ตรงหน้ากองทัพเรือของเขาก็ได้เปรียบทหารทุกคนก็ standby พร้อมแล้วทุกอย่างจะต้องถูกยกเลิกแค่เพราะว่าไก่มันไม่ยอมกินข้าวเนี่ยนะ เพาเชอร์โมโหครับเขาไม่เชื่อคำพยากรณ์นี่มันเป็นเรื่องไร้สาระสงสัยไก่มันไม่หิวข้าวแหละมันคงหิวน้ำเพราะฉะนั้นก็ให้ไก่มันกินน้ำให้เต็มที่ไปเลยละกันแล้วพี่แกก็เฟี้ยงไก่ลงทะเลไป แล้วก็เริ่มโจมตี ผลที่ตามมาครับคือหายนะครับกองเรือ123ลำของเขาเหลือรอดกลับมาแค่30ลำเขาเสียทหารไป 20,000 นายจากการตัดสินใจครั้งนี้นี่เป็นความพ่ายแพ้ที่เสียหายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือของพวกโรมันครับพาวเชอร์ที่ดันรอดกลับมาได้พอกลับไปถึงโรมก็โดนค่าปรับไปแบบช่ำๆแล้วก็โดนโทษกบฏฐานไม่ยอมเชื่อฟังไก่ศักดิ์สิทธิ์มีหลายต่อหลายคนครับที่เขาไม่ยอมเชื่อคำทำนายของไก่แล้วต้องพบเจอกับความหายนะ แต่ว่าไอ้ความหายนะที่ว่าเนี่ยมันจะหายนะได้สักแค่ไหนเชียวล่ะโรมคงไม่แตกแค่เพราะว่าเราไม่เชื่อคำทำนายของไก่เสี่ยงทายนี่หรอก ใช่ไหม ขอแนะนำให้รู้จักกับนายไทเบเรียสเกรเชียสครับเขาเป็นนักการเมืองในสภาของโรมันคนหนึ่งครับที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะกำจัดความเหลื่อมล้ำและก็ลดทอนอำนาจของพวกชนชั้นสูงลงนายไทเบเรียสครับเขาออกนโยบายปฏิรูปที่ดินที่จะถ่ายโอนเอาที่ดินของพวกนายทุนพวกชนชั้นสูงมาให้พวกชนชั้นกลางและชนชั้นล่างได้ทำมาหากินคือสภาของโรมันครับมันก็เป็นรากฐานของการเมืองสมัยนี้เนี่ยแหละไทเบเรียสมีตำแหน่งเป็นผู้แทนของประชาชนครับเป็นสภาล่างในขณะที่ฝ่าย Senate ครับหรือศัพท์บ้านเราก็คือสวจากสภาสูงเป็นตัวแทนของพวก elite พวกชนชั้นบนทั้งหลายครับทั้งสองฝ่ายก็เป็นตัวแทนของแต่ละฝั่งที่มาถ่วงดุลอำนาจกันในสภาทีนี้ครับด้วยความที่นโยบายของนายไทเบเรียสเนี่ยมันไปขัดแข้งขัดขาของพวกคนบนที่สูงครับเขาก็เลยกลายเป็นตัวปัญหาของพวก elite พวกชนชั้นบนอยากจะกำจัดนายคนนี้ทิ้งครับในวันเลือกตั้งครับนายไทเบเรียสเขาก็อยากจะลงเล่นการเมืองในสมัยที่2อีกครั้งโดยนโยบายการสร้างศัตรูกับผู้มีอำนาจอีกเหมือนเคยก่อนที่นายไทเบเรียสจะออกจากบ้านเขาก็ไปรับคำทำนายจากไก่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาก่อนปรากฏว่าวันนั้นไก่ไม่ยอมกินข้าวครับนี่เป็นลางร้ายการเลือกตั้งในวันนี้อาจจะมีเรื่องแย่ๆเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นไทเบเรียสก็ไม่ได้สนใจครับแล้วก็ออกจากบ้านไปออกมาจากบ้านได้แค่ไม่กี่ก้าวครับเขาสะดุดล้มเท้าเขาเลือดสาดแต่ไทเบเรียสไม่ยอมแพ้ครับกับไอ้แค่ไก่ไม่ยอมกินข้าวกับไอ้แค่เท้าเขาเลือดสาดนิดหน่อยแค่นี้มันหยุดเขาไม่ได้หรอกพอไทเบเรียสไปถึงสภาครับพวกสวเกณฑ์คนอาวุธครบมือมาดักรอไทเบเรียสครับนี่เป็นการขัดขวางไม่ให้เขาไปลงเลือกตั้งได้อีกสมัย เกิดการปะทะกันระหว่างคนของทั้งสองฝ่ายครับมีคนตายไป300คนและหนึ่งในนั้นคือไทเบเรียส นี่เป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับการเมืองของโรมันที่ว่าถ้าคุยกันดีๆในสภาแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องงั้นก็ออกมาฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยนอกสภาความรุนแรงกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับที่ถูกเอามาใช้เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องของตัวเองการเมืองกลายเป็นเกมอำนาจครับที่ใครที่มีพวกเยอะคนนั้นยิ่งมีอำนาจเยอะวันดีคืนดีครับแม่ทัพคนหนึ่งผู้มากความสามารถที่มีชื่อที่เราทุกคนคุ้นเคยกันครับที่นามว่าจูเลียสซีซ่าเริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆทั้งการเมืองทั้งการทหารผู้คนบนที่สูงเริ่มไม่ค่อยสบายใจกับชายคนนี้ครับเขากลัวว่าอิทธิพลของซีซ่าจะทำให้อำนาจของพวกเขาสั่นคลอนพวกเบื้องบนก็เลยสั่งปลดซีซ่าลงจากตำแหน่งแม่ทัพครับและสั่งให้ซีซ่าเนี่ยกลับบ้านซีซ่าก็กลับโรมครับแต่เขาไม่ได้กลับมาคนเดียวเขากลับมาพร้อมกับกองทัพและคนที่สนับสนุนเขาซีซ่าเข้ายึดโรมได้ครับกำจัดคู่แข่งทางการเมืองทั้งหมดโค่นอำนาจของสภาแก้กฎหมายใหม่และรวมอำนาจทั้งหมดไว้ที่เขาแต่เพียงผู้เดียวจูเลียสซีซ่ากลายเป็นผู้นำเผด็จการแห่งโรมครับที่ควบคุมอำนาจทุกอย่างเบ็ดเสร็จและสามารถอยู่ในตำแหน่งได้ตลอดชีพพวกสวพวกนักการเมืองที่อยากจะได้อำนาจของตัวเองคืนครับเขาอยากจะให้โรมกลับมาเป็นระบบสาธารณรัฐอีกครั้งก็วางแผนจะเก็บซีซ่าครับพอซีซ่าโดนเก็บแทนที่ระบบสาธารณรัฐจะกลับมาไม่ครับเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับพวกที่สนับสนุนซีซ่าฝั่งสนับสนุนซีซ่าดันเป็นฝ่ายชนะโรมได้จักรพรรดิองค์แรกที่ชื่อว่าออกัสตัส หรือว่าออกุสตุสเอาเป็นว่าอ่านว่าออกัสตัสแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนจากระบบสาธารณรัฐมาเป็นจักรวรรดิหลังจากสงครามกลางเมืองแย่งอำนาจที่ยาวนานจบลงครับโรมก็เข้าสู่ยุคทองครับอาณาเขตของจักรวรรดิขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับไปทั้งเอเชียไปทั้งยุโรปไปทั้งแอฟริกาแต่ว่ายิ่งขยายใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งปกครองยากขึ้นเท่านั้นครับนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบครับยิ่งอาณาเขตใหญ่ขึ้นก็ยิ่งต้องใช้กำลังทหารทรัพยากรและเงินทุนในการดูแลมากขึ้นจักรวรรดิที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าจักรพรรดิคนเดียวจะดูแลได้ก็เลยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนครับโรมันตะวันตกกับโรมันตะวันออกโรมันตะวันออกเจริญขึ้นเรื่อยๆครับในขณะที่โรมันตะวันตกค่อยๆเสื่อมถอยลงทุกวันทุกวัน ไหนจะการบุกรุกของพวกคนเถื่อนไหนจะปัญหาการเมืองภายในที่แย่งอำนาจกันเองไหนจะเศรษฐกิจที่แย่ลงเรื่อยๆกำลังทหารที่อ่อนแอลงจนต้องหันไปจ้างทหารรับจ้างไหนจะอิทธิพลของศาสนาคริสต์และอำนาจของศาสนาจักรที่เข้ามาลดทอนอำนาจของจักรพรรดิและก็ไก่ศักดิ์สิทธิ์ลงด้วยสารพัดปัญหาที่เอามายำรวมกันเป็นเวลานานครับสุดท้ายโรมันตะวันตกก็ล่มสลายไปไก่ที่ตอนนั้นเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็นผู้สงสารของเหล่าทวยเทพก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไปถูกแทนที่ด้วยศาสนาใหม่แล้วก็ถูกเปลี่ยนจากสัตว์ที่ทุกคนเคารพบูชากลายเป็นไก่ทอดแสนอร่อยที่เรากินกันทุกวันนี้